บัดนี้ทานอย่างที่เสียสละ ไม่ใช่เสียสละทรัพย์สมบัติภายนอกที่จับถูกด้วยมือหลวงพ่อพูดบัดนี้ เสียสละคือใครมาพูดมาชมเราก็ตาม มานินทาก็ตามเสียสละให้คำคนที่พูดที่กล่าวนั้น เพราะเขาต้องการอย่างนั้นให้เขาไปอันนั้นก็เป็นทานได้เหมือนกันเรียกว่าทานเหมือนกัน คำว่าทานนั้นหมายถึงไม่เอาคืนมาแล้วคำชมและคำนินทาแล้วก็เสียสละเพราะคนนั้นต้องการเอาให้เขาไปเสียถ้าก็อย่างนั้นเรียกเป็นการให้ทานดังนั้นการให้ทานวัตถุสิ่งของก็เป็นให้ทานเหมือนกัน โดยมากเรามาเห็นแต่การวัตถุสิ่งของเสื้อผ้ายารักษาโรคอันนี้การให้ทานเด็กๆเขาก็ทำได้อันนี้ บัดนี้คนต้องทานอย่างนั้นโอ้ทานอันนั้นเป็นเรื่องของเด็กเขาจะรู้อย่างนั้น บัดนี้ ทานอันนี้เป็นเรื่องของคนแล้วเป็นหน้าที่ของคนแล้วนี่ทานได้นะเป็นคนแล้วมนุษย์บัดนี้ ลึกเข้าไปอีกแล้วบัดนี้มนุษย์ก็ลึกเข้าไปกว่าคนนะบัดนี้คำว่ามนุษย์เป็นผู้จิตใจสูงแล้วมัน เป็นวางแล้วมันคือไม่ต้องเสียสละอะไรวางเสย วางเสยคำว่าวางเสยคือไม่สำคัญมั่นหมายกับคำพูดเหล่านั้น ดังนั้นเรื่องชีวิตจิตใจเป็นเรื่องสำคัญ ซื้อไม่ได้ ขายไม่ได้จะศึกษาเล่าเรียนทางทฤษฎีไม่รู้ ต้องลงมือทำทำความรู้สึกตัว ทำความรู้สึกใจตื่นตัวตื่นใจเอาชนะ ความชั่วให้ได้ ดังนั้นการเอาชนะความชั่วนั้นต้องพยายามทำจริงๆถ้าไม่พยายามจริงๆแล้วมันจะไม่ชนะมันนะ ตอนเช้านี่มีอาจารย์คนหนึ่ง ได้ปริญญาเอก เขามาถามหลวงพ่อพูดนี่ถ้าคนไม่คิดจะไม่รู้ท่านว่าอย่างนั้น แต่ทุกคนคิดได้ ถ้าหากคิด ท่านว่าอย่างนั้นถ้าหากไม่คิดแล้วก็ ฝังแน่นอยู่อย่างนั้นไม่คิดเลย สำหรับ ท่านอาจารย์คนนั้นเรียกว่าปริญญาเอกนี่เขาเรียกว่าด็อกเตอร์อย่างนี้ ท่านก็เคยได้อ่านหนังสือมาหลายเล่มและได้ฟังอาจารย์พูดมาหลายองค์ พูดแล้ว อย่างที่หลวงพ่อพูดนี่มีน้อยคน ท่านว่าอย่างนั้น ถึงจะน้อยก็ตามเป็นหน้าที่ที่จะพูดได้ เพราะว่ามีคนสนใจอยากฟังหรืออยากอ่าน คำพูดของหลวงพ่อก็ยังมีอยู่พอได้ท่านว่าอย่างนั้น คนอยากฟังคำพูดหลวงพ่อถึงจะเป็นภาษาเมืองเลย ท่านก็ว่าผมฟังได้บางตอนบางตอนก็ฟังยังไม่ได้ แต่หนังสือเนี่ย ฟังแล้วอ่านแล้ว ถ้าหากไม่พิจารณาก็จะ ไม่เข้าใจท่านว่าอย่างนั้น นี่ที่อาจารย์ที่ด็อกเตอร์เขามาพูดตอนเช้าเนี่ย ก็ต้องเข้าใจอย่างนี้ท่านว่าอย่างนั้น แต่ท่านคนนี้มาศึกษากับหลวงพ่อ ตั้งแต่หลวงพ่อมาอยู่ที่นี่ นานท่านมาแต่ท่านทำงานแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อคนนั้นคนนี้ ท่านทำงานอยู่ในมหาวิทยาลัยมหิดล ทั้งแฟนทั้งตัวท่านเอง ตอนเย็นท่านก็มาประมาณจาก 2 ทุ่มมาถึงที่วัด <laughs> มานอน ตี 5ท่านออกไปทำงาน ท่านทำอย่างนั้นอยู่นาน ท่านก็เข้าใจธรรมะเรื่องที่จะเอาไปใช้หน้าที่ของคนนั่นเอง ดังนั้นจึงว่ามนุษย์แปลผู้จิตใจสูง คือจิตใจเลือกคัดจัดหาเอาสิ่งที่ เป็นประโยชน์ และไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่เอามา อันมันเป็นประโยชน์นั้นก็นำไปปฏิบัติ ให้เราเป็นมนุษย์หรือหน้าที่ของคน คนมันเห็นแต่คนการทำการพูดการคิดเท่านั้น แต่เรื่องจิตใจเขาเรียกมนุษย์ไม่ใช่คนแล้วคนนั้นเป็นมนุษย์แล้วท่านว่าอย่างนั้นดังนั้นมนุษย์นะจึงว่าหน้าตาแข้งขามือเท้าก็เป็นคนเช่นเดียวกัน แต่จิตใจนั้นเป็นมนุษย์เรียกว่าเป็นผู้หักห้ามจิตใจได้ท่านว่าอย่างนั้น ดังนั้นคนเราเกิดมาต้องศึกษาและปฏิบัติให้รู้หน้าที่ของตนเองจริงๆ จึงจะไม่พลาดผิด เมื่อเราไม่ศึกษาอย่างนี้ ก็จะพลาดผิดไป บางทีอาจจะไปเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ เป็นเปรตก็ได้เป็นสัตว์นรกก็ได้ เป็นอสุรกายก็ได้ อดีตอนาคตนั้นพระพุทธเจ้าท่านว่ามันจะแก้ไขปัญหาตัวเองไม่ได้ท่านว่าอย่างนั้น ที่จะแก้ปัญหาตัวเองได้นั่นก็ต้องปัจจุบันท่านว่าต้องให้รู้ปัจจุบัน เมื่อในขณะไหนเวลาใดจิตใจมันนึกคิด ไม่ละอายอ้าวแล้วกัน เป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วเมื่อตายไปก็ต้องเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพราะปัจจุบันเป็นอย่างไรและอนาคตก็ต้องเป็นอย่างนั้นท่านว่าอย่างนั้น บัดนี้เมื่อคิด อิจฉาริษยาคนนั้นคนโอ้หลายเรื่องถ้าจะพูดไปเป็นหัวข้อไปก็ ทั้งวันก็ไม่จบ ดังนั้นหลวงพ่อจึงพูดเอาใจความสั้นๆเพื่อ ให้เราเอาไปพิจารณาเอง นี่คำว่าเป็นมนุษย์มันต้องรู้สึก จิตใจนึกคิด หักห้ามจิตใจได้เป็นมนุษย์ พอดีจิตใจมันนึกคิดเรารู้เห็นเข้าใจสัมผัสแนบแน่นอยู่กับสิ่งเหล่านั้นก็แก้ปัญหาเรื่องนั้นได้เนี่ยท่านว่าต้องแก้ปัจจุบัน ที่ทำแล้วก็แล้วไป แต่ต่อไปนี่เราจะใช้สติปัญญา พิจารณาให้เห็นแจ้งรู้จริงตามความเป็นจริงท่านว่าอย่างนั้น คนกรุงเทพเรียนมาก อย่างน้อยที่สุดก็ต้องม.3 หลวงพ่อเข้าใจเคยถามมาหลายคนแล้ว เรื่องป.3 ป.4 นี้ป.6 นี่ไม่ค่อยมี มีตั้งแต่ม.3 ม.6 หรือปริญญานี่แหละมีปริญญาตรีมีจำนวนมากเดี๋ยวนี้แต่ก่อนไม่ค่อยมาก ปริญญาโทก็มากเดี๋ยวนี้ทำปริญญาเอกกันมากนะเพราะว่างาน ก็น้อยท่านว่าอย่างนั้น ปริญญาตรีนี่หางานยังยากอยู่ถ้าปริญญาเอกแล้วหางานสะดวกสบายดีท่านว่าอย่างนั้น ไม่ขัดข้องเพราะคนต้องการคนมีความรู้อันความรู้อันนั้นก็จะเอามาแก้ปัญหาเรื่องความทุกข์นี้เอง ไม่ใช่ว่าเรียนมาแล้วทรงจำคำพูดเหล่านั้นแล้วเอาไปคิด เอาไปหาเงินหาทองอันนั้นก็ดีแล้วดังนั้นคนขาดความรู้ขาดความรู้บ้านหลวงพ่อเรียกขาดความรู้ ขาดความรู้ขาดความคิดขาดปัญญาแล้วก็เป็นคนจนนั่น เมื่อเขามาถามถึงความเป็นคนเนี่ยไม่รู้คนเรียกว่าเราจนปัญญาอันจนเงินจนทองนั้นใครๆก็รู้แต่เรื่องถามหาความเป็นคนเนี่ยเคยถามมาหลายคนแล้วคนที่ให้ซื้อว่าคนเนี่ยใครเป็นคนให้ซื้อว่าคนมา ให้ซื้อเสียงเรียงนามอันนี้เป็นใครเป็นผู้บัญญัติขึ้นมาถามก็ไม่รู้เลย ไม่มีใครมาตอบป่านนี้แหละ ถามมาหลายปีแล้ว ก็ว่าไม่ใครก็เอื้นกันมาอย่างนี้มาแต่ดึกดำบรรพ์ก็ถูกแล้วคนที่มีปัญญา ให้ซื้อเสียงเรียงนามอันนี้มาคำว่าคนเนี่ย เราต้องศึกษาหาความเป็นคน มาที่วัดสนามในเนี่ย ต้องมาเพื่อฟัง ไม่ใช่มาเพื่อพูดเพื่อคุยอะไรกันมาก คุยให้น้อย และทำงานให้มาก งานที่วัดสนามในกำลังทำอยู่ในขณะนี้หรือปัจจุบันนี้ มีงาน เดินจงกรม และสร้างจังหวะ สร้างจังหวะก็หมายถึงการสร้างความรู้สึกตัวตื่นตัวรู้สึกใจตื่นใจเรียกว่าเราทำสมาธินั่นเอง สมาธิคือตั้งใจมั่น ตั้งใจทำการทำงานพูดคิดท่านนี้เราสมาธิท่านว่าอย่างนั้น แต่สมาธิอันที่ไปนั่งหลับตาภาวนานั้นก็ดีมันสงบได้แต่อันนั้นสงบแบบไม่สงบทำไมจึงว่าสงบแบบไม่สงบสงบแบบนั้นสงบแบบพราหมณ์ พราหมณ์ทำมาก่อนแล้ว พระพุทธเจ้าของเราก็ไปศึกษากับพราหมณ์ ไปศึกษากับพราหมณ์แล้วอันนั้นมันไม่ใช่เป็นทางที่จะแก้ปัญหาตัวเอง และแก้ทุกข์ไม่ได้ท่านก็เลิกล้มได้ละได้สิ่งเหล่านั้น ดังนั้นศาสนาในประเทศอินเดียนะจึงมีหลายศาสนา มีหลายลัทธิ มีหลายอาจารย์มีหลายครูมีหลายวิธีปฏิบัติเราต้องเลือกคัดจัดหาเอาให้เป็น ถ้าหากเราไม่เลือกคัดจัดหาเอาไม่เป็นเราก็ไปจับโน้นจับนี้จับต้นชนปลายไม่ได้ เรียกว่า ย่ำเท้าอยู่ที่เดิมนั่นเอง ทีนี้เราไม่ต้องย่ำเท้าอยู่ที่นี่แต่ขย้ำหลวงพ่อเลย ไม่ย่างไปยืนย่ำอยู่นี่เป็นตมเป็นเลนเลยเป็นตมเป็นเลนเป็นล่มโพงบ้านหลวงพ่อเรียกว่าล่มโพง ติดตมเหมือนกับนกติดตังนะนกติดตังก็ ไปไม่ได้เพราะปีกมันติดแล้วก็ไปไม่ได้ คนติดล่มติดโพงก็ไปไม่ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นการศึกษาหลักพระพุทธศาสนาจึงศึกษาให้รู้จริง เลือกคัดจัดหาหักห้ามจิตใจได้ เรียกว่าเป็นมนุษย์ หน้าที่ของมนุษย์นั้นเราเคยพูดกันว่ามนุษย์ เป็นผู้หักห้ามจิตใจได้ มนุษย์กับคนไม่ใช่อันเดียวกัน บัดนี้เมื่อหักห้ามจิตใจได้จิตใจมันคิดเราเห็นเรารู้เราเข้าใจความคิดมันหยุดได้ทันทีเรียกว่าเป็นมนุษย์ทันไวนะความเป็นมนุษย์กับคนจึงไม่เหมือนกัน ควรศึกษาและปฏิบัติให้เป็นมนุษย์ได้ทันไวอย่างนั้น ดังนั้นการศึกษาอย่างนี้จะเป็นผู้หญิงก็ศึกษาได้ เป็นผู้ชายก็ศึกษาได้ คนเรียนหนังสือมากๆก็ศึกษาได้คนที่ไม่เรียนหนังสือก็ศึกษาได้เป็นอย่างนั้น จะบวชก็ศึกษาได้ไม่บวชก็ศึกษาได้ บวชก็ปฏิบัติได้ไม่บวชก็ปฏิบัติได้เพราะมันมีอยู่ที่คน ดังนั้นธรรมะแท้ๆนั่นน่ะ ที่ทำให้พระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้านั่นน่ะมันมีมาก่อนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าศึกษาค้นคว้า พบเห็นแล้วจึงนำมาสอน ถ้าตาทิพย์ก็มองเห็นสภาพจิตใจของเรา มันนึกมันคิดเห็น รู้เข้าใจสัมผัส หักห้ามได้นี่ว่าตาทิพย์ หูทิพย์ ฟังคำพูดคำสอนของคน และครูบาอาจารย์มาเล่าให้ฟัง บางคนก็ จำได้บางคนก็จำไม่ได้บางคนก็ไปประสบมาพูดให้เราฟัง เราก็รู้เรียกว่าเรามีหูทิพย์กายทิพย์ก็กายบริสุทธิ์นั่นเอง ไม่เอาความสกปรกหรือความ ไม่ดีมาแปะเปื้อนนั่นว่ากายทิพย์เมื่อกายเป็นทิพย์แล้ว ตาก็เป็นทิพย์หูก็เป็นทิพย์ได้ เมื่อกายสกปรกอยู่แล้วตาก็สกปรกหูก็สกปรก ตาก็มืดหูก็นวกกายก็สกปรกไม่มีความสว่างภายในจิตใจ เมื่อไม่มีความสว่างภายในจิตใจแล้ว ก็ไม่ใช่คนมันเป็นอย่างนั้น เมื่อมีความสว่างภายในจิตใจเขาเรียกเป็นคน การทำกรรมฐานก็ดีการเจริญวิปัสสนาก็ดี เพื่อจะมาแก้ปัญหาความสับสนวุ่นวายนี่เอง ความสับสนวุ่นวายคือความทุกข์นั้นมันมีหลายประเภทแต่หลวงพ่อนำมาเล่าสู่ฟังในวันนี้ก็ เป็นประเภททางใจมาก เพราะว่าหลวงพ่อชอบอย่างนี้และก็พูดแต่อย่างนี้มาไม่พูดเรื่องอื่นเลยเพราะเรื่องอื่นนั้นมีคนพูดเป็นจำนวนมากเรื่องนี้มีคนพูดน้อยที่สุดอย่างที่อาจารย์ด็อกเตอร์เขามาพูดวันนี้เนี่ย ดังนั้นการพูดอย่างนี้ ถึงจะน้อยก็ตาม น้อยคนก็ตามต้องพูดได้จึงว่ายอมเสียสละทรัพย์กันว่า เพราะรักษาอวัยวะยอมเสียสละอวัยวะเพราะรักษาชีวิตยอมเสียกระทั่งชีวิตพอรักษาสัจธรรมคือความจริงนี่เอง คนผู้ที่มีปัญญาเรียกว่าเป็นมนุษย์ท่านว่าอย่างนั้น ดังนั้นเหลือจากมนุษย์ไปเพราะมีความละอาย แม้ผ้า รถในกลางถนน ก็ยังดีกว่าโกรธนะความโกรธนี่น่าเบื่อหน่ายน่าละอา ศึกษาธรรมะก็ต้องพยายามลดละขั้นแรกที่สุด เมื่อโกรธขึ้นมาครั้งเดียวคนเนี่ยเลือกคัดจัดหาได้แล้วบอกไม่เอาอันนี้ไม่เอาคนบัดนี้มนุษย์ก็เฉยได้อยู่ ดังนั้นการฟังธรรมะนั้นต้องเข้าใจ และไปแก้ไขตัวเองปฏิบัติตัวเองให้เป็นมนุษย์ได้ เมื่อเป็นมนุษย์แล้วก็ต้องเป็นเทวดาเดี๋ยวเรื่องเทวดา เรื่องพระอินทร์พระพรหมมันก็มีอยู่ที่นี่อย่างศึกษาลงไปที่ใจ เมื่อศึกษาลงไปที่ใจใจนั่นแหละเป็นคนรู้แต่ไม่ใช่ใจที่มากหัวใจเป็นอุ้มลุ่มอยู่นั้นไม่ใช่ใจอันนั้นใจมันรู้จักนึกคิดนี่หลวงพ่อพูดใจมันคิดเห็น จิตใจคนนั้นน่ะทุกคนเป็นอย่างนี้แหละอยู่ตลอดเวลา มันเป็นลักษณะเฉยๆอันนี้นะ ลักษณะเฉยๆอันนี้ถ้าจะพูดกันเรียกว่า ภาษาธรรมะเรียกอุเบกขา ภาษาบ้านเรียกว่าเฉยๆ เฉยๆอันลักษณะนี้แหละท่านว่าเป็นนิพพาน หรือเป็นสันติเป็นความสงบ เมื่อคนใดศึกษารู้เห็นเข้าใจ อย่างนี้แล้วก็ทำหน้าที่ของเราโดยไม่เป็นทุกข์นั่น จึงว่าเป็นมนุษย์นั่นจึงเป็นผู้อยู่เหนืออารมณ์หรืออยู่เหนือโลกท่านว่าไม่ใช่เหาะไปอยู่ชั้นฟ้า อันนั้นมันเป็นเรื่องที่เราคาดคิดเอา มนุษย์จึงว่าเป็นผู้มีจิตใจสูงอยู่เหนือคนไป ไม่ใช่ว่าไปอยู่ชั้นฟ้านะอยู่เหนืออารมณ์คนมาซมคนมาตำหนิ เพราะมีศีลแล้วจะเป็นผู้หนักแน่นท่านว่า หนักแน่นต่ออะไรหนักแน่นต่อการทำการพูดการคิดของตัวเองท่านว่า ดังนั้นทุกคนทำได้ เมื่อทุกคนทำอย่างนี้แล้วจะเป็นยังไง ก็ทำให้พุทธศาสนาเจริญ ทำให้โลกเจริญ ท่านว่าอย่างนั้น ถ้าทำได้อย่างนี้แล้วจะกินอะไรก็ต้องทำการทำงานตามหน้าที่นั่นเอง ถ้าหากไม่ทำงานทำการตามหน้าที่ของตัวเองแล้วก็แปลว่าผู้ละเลยต่อหน้าที่ ดังนั้นผู้เป็นบิดา มารดาศึกษาให้รู้ก็ทำหน้าที่ของบิดามารดาท่านว่าอย่างนั้น ผู้เป็นลูกบัดนี้ ก็ศึกษาให้รู้ก็ทำหน้าที่ของลูกท่านว่า เมื่อ ลูกก็รู้จักหน้าที่ของตัวเองพ่อแม่ก็รู้จักหน้าที่ของตัวเองบ้านของคนเดียวพ่อแม่ครับลูก ทุกคนทำหน้าที่ไม่พลาดผิดแล้ว เขาเรียกว่าบ้านนั้นเป็นเมืองสวรรค์เป็นหอปราสาทบ้านนั้นเป็นปราสาท ไม่ใช่ปราสาทอยู่ชั้นฟ้านะ พระวักกะลิกไปดูพระพุทธเจ้าคิดแต่เรื่องสวยเรื่องงามอดีตอนาคตไม่เคยดูจิตดูใจเลย พระพุทธเจ้าท่านอาจจะพูดอย่างนี้ก็ได้นะแต่หลวงพ่อคิดเอาเองนะนี่ พระวักกะลิกหยุดความคิดเสียที่ อย่าไปยุ่งกับความคิดไปให้พ้นความคิด ไปให้พ้นสังขารอันนี้อันนี้เป็นตัวทุกข์ อาจจะพูดอย่างนั้นก็ได้จึงพระวักกะลิกจะไปโตนเหวตายเลยนะขั้นไปตามความคิดเนี่ยมันจะเข้าไปในความคิดมันออกจากความคิดไม่ได้ เมื่อพระวักกะลิกได้ยินได้ฟังพระพุทธเจ้าหยุดความคิด ไม่เข้าไปในความคิด ก็พ้นไปจากความคิดที่ปรุงแต่งนั่นแหละก็เลยเห็นเวทนาขันธ์ไม่เป็นทุกข์แต่ไม่สรุปอันนี้นะเวทนาขันธ์ไม่เป็นทุกข์สัญญาขันธ์ไม่เป็นทุกข์สังขารขันธ์ไม่เป็นทุกข์วิญญาณขันธ์ไม่เป็นทุกข์ปัญญาเห็นแจ้งรู้จริงก็พ้นจากความทุกข์ก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเห็นธรรมจึงมาเห็นของจริง คนเกิดมาเป็นคนไม่เคยดูจิตดูใจตัวเองแล้วจะเป็นคนได้ทำไม มันก็เป็นไม่ได้สิเพราะเลือกไม่ได้ แต่คนบางคนก็ พูดอย่างนี้ก็เข้าใจทันทีก็มีบางคนฟังตั้งหลายครั้งหลายหน จึงเข้าใจก็มีบางคนฟังตั้ง10 ครั้งไม่เข้าใจก็มีเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นแต่ความจริงเข้าใจแต่ไม่เข้าใจเข้าใจมันไม่ตรงจึงว่าสัมมาทิฏฐินะจึงว่าตรง ถ้าหากเราศึกษาพลาดผิดไปแล้ว การกระทำของเราก็จะไม่ก้าวหน้า ดังนั้นการฟังธรรมะจะเป็นใครพูดก็ตาม เราจะไปฟังเอาสำนวนการพูดนั้นคนกรุงเทพเรียนมาก จับใครมาพูดก็ได้ได้ปริญญาตรีโทเอก ใครพูดก็ได้ อันนั้นเราต้องรับฟังเอาไว้แต่ข้อสำคัญวิธีทำ ข้อสำคัญวิธีทำทำยังไง เราจะไม่รู้แต่การพูดเพราะมันมีหลักทฤษฎีมีตำราอย่างที่หลวงพ่อพูดนี่ก็เช่นเดียวกัน ดูจิตดูใจนะพระพุทธเจ้าตรัสรู้เพราะการทำทางจิตทางใจนะนี่หลวงพ่อก็พูดได้แต่ว่าวิธีทำนั้นยังไม่เข้าใจ ดังนั้นต้องศึกษาทางทฤษฎี และศึกษาวิธีปฏิบัติอีกด้วยเราจะไปนั่งคาดคิดเอาไม่ได้ เพราะธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้นั้นจะคิดคาดคะเนเอาไม่ได้ จะคิดล่วงหน้าไม่ได้ ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าไปคิดอย่างนั้นไปตีความหมายก็ผิดไปเนี่ยเป็นอย่างนั้นให้มันเป็น ให้มันมี มันจึงรู้ได้เห็นได้เข้าใจได้ ดังนั้นที่หลวงพ่อพูดนี่ พระพุทธเจ้าสอนไว้จริงแล้วว่าให้มีสติ กำหนดรู้ในอิริยาบถทั้งสี่ให้มีสติกำหนดรู้ยืนก็ให้รู้ เดินก็ให้รู้ นั่งก็ให้รู้นอนก็ให้รู้เรียกว่ามีสติบ้านเราเรียกว่ารู้สึกตัวตื่นตัวรู้สึกใจตื่นใจท่านว่า บัดนี้มันเคลื่อนไหวโดยวิธีใดก็ให้รู้เนี่ยท่านว่า บัดนี้คนเคลื่อนไหวไม่รู้เลยแต่มันรู้เนี่ยเป็นเรียกไปตามสัญชาตญาณสัตว์มันก็เคลื่อนไหวเป็น มันก็วิ่งเป็น นอนเป็นสัตว์คนก็วิ่งเป็นนอนเป็นเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นมันก็เหมือนกันกับสัตว์นั่นเองดังนั้นการที่รู้กับการที่ไม่รู้มันผิดกัน อย่างที่พวกเรานั่งอยู่เดี๋ยวนี้จิตใจเป็นลักษณะเฉยๆมันเป็นอย่างนี้แต่เรายังไม่มีสัญญาอันนี้สัญญาอันนี้จำอันนี้ไม่ได้ ถ้าสัญญาจำอันนี้ได้ มันก็ต้องอยู่กับอันนี้สิ เราอยู่ไม่ได้ก็เพราะเรายังไม่ใช่คน แต่อย่าสู้อาหารหลวงพ่อไว้แต่ไม่ใช่คนเพราะเรายังไม่รู้เนี่ย ถ้าเรารู้ก็ต้องเลือกเอาอย่างนี้สิอันนั้นเป็นหน้าที่ของคนแล้วเนี่ยถ้าเรายังอยู่กับอันนี้ไม่ได้เลือกเอาอันนี้ไม่ได้ก็ไม่ใช่คน ไม่ใช่คนเพราะอะไร คนมันยังมีขึ้นขึ้นลงลงเป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกเป็นอะไรกี่ปะทะ ทำไมจึงมาเป็นมันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นสวรรค์บ้างตกนรกบ้างนั่นเป็นอย่างนั้นจริงอันนั้นไม่ใช่คนนะแต่เป็นคนคนต้องเอาอันเดียวแล้ว สัญญาจึงว่าแนบแน่กับสิ่งเหล่านั้นเพราะสัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงก็เป็นมนุษย์ขึ้นมา พอดีเป็นมนุษย์ขึ้นมาแล้วบัดนี้ ก็จะเปลี่ยนให้เป็นอริยบุคคลก็ได้ อาลิแปลว่าข้าศึกญะแปลว่าพ้นไปจากสิ่งเหล่านี้ท่านว่าอย่างนั้น ดังนั้นการทำ อะไรทั้งหมดเราต้องศึกษา และต้องปฏิบัติ ถ้าไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติแล้วจะไม่เข้าใจ เพียงเข้าใจคำพูดนั้น มันยังเป็นข้าวเปลือกมันยังกินไม่ได้ ข้าวสารก็ยังกินไม่ได้มันต้องกินข้าวสุก ดังนั้นทุกคนให้ทานมาแล้ว ทุกคนรักษาศีลมาแล้วบางคนก็ได้ทำกรรมฐานนั่งความสงบมาแล้วถ้ามันยังแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้ มันก็ยังไม่ถูกต้องสิ เมื่อแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้ก็ยังไม่เป็นวิปัสสนาก็ยังไม่เป็นพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าว่าวิปัสสนาต้องแก้ปัญหาตัวเองได้วิปัสสนาจึงว่าเป็นตัวปัญญา คนจะล่วงทุกข์ไปได้ก็เพราะปัญญาท่านว่าอย่างนั้นไม่ใช่ว่าคนจะล่วงทุกข์ไปได้เพราะไปนั่งไปสงบอย่างนั้นอันสงบแบบนั้นเรียกว่าอยู่ในถ้ำอยู่ที่มืด เมื่อเราจุดไฟขึ้นมันมีแสงแต่ที่มืดมันไม่ออกจากเรา บัดนี้เราหนีออกจากถ้ำมาอยู่ที่แจ้งอันนี้เรียกว่า เราพ้นไปจากความมืดท่านว่าอย่างนั้นความมืด กับความไม่รู้ ความไม่เข้าใจ ก็เรียกว่าคนที่ไม่รู้นั่นเอง บัดนี้คนมีความสว่างความเห็นแจ้งก็แปลว่าคนที่รู้นั่นเองคำว่าวิปัสสนาก็มันสมมุติขึ้นมาสิ่งที่สมมุตินั่นแหละสมมุติมาพูดให้ฟัง แล้วก็นำไปใช้ มันจะทิ้งสมมุติไม่ได้ พระจึงแปลผู้สอนคน บวชเข้ามาแล้วยังไม่สอนคนพ้นทุกข์ก็เป็นคนธรรมดานี่เอง จิตใจยังเหมือนเดิมนะนี่ เคยเห็นไหมคนบวชเข้ามาแล้วก็ยังทำเหมือนเดิม สึกออกไปก็ยังทำเหมือนเดิม ก็เป็นคนธรรมดานี่เอง ดังนั้นการศึกษาหลักพระพุทธศาสนานั้น เป็นโยมก็ศึกษาได้ เป็นพระก็ศึกษาได้ เป็นใครๆก็ศึกษาได้ ศึกษาเพื่อแก้ปัญหาตัวเอง